เดี๋ยวอะไรไหมเพื่อนนานได้ยินเสียงกุญแจดังป้องล่างไหมเพื่อน นายก็ต้องได้ยินเสียงพัดลมอยู่แล้วเพื่อนพัดลมเพื่อน วันนี้ผมอยู่ในห้อง VIP นะเพื่อพวกผม ไปฟาร์มในห้องปกติ มีแต่คนแย่งผมอะเห็นไหม เล่นคนเดียวจน สามารถอีโวได้ด้วย และ power ผม 1,900,000 รู้ไหมทำไมผมถึงโหดเพราะผมใช้นี้ไงผมได้แบบ Legendary มาแล้วก็ได้อีโว ถึงผมก็สามารถจัดการไอ้ม้าน้ำได้อย่างง่ายๆเปลี่ยนปลาอะไรเนี่ยปลาเสือเหรอ นิวชะดู ปลาเสือ800,000เลย จะที่ ร้านอยู่แสนอยู่แสนนะจะที่อยู่ร้าน ถึงนั้นว่างกับผมดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไอ้พอยต์น่ะ2 ล้านแล้ว ผมขอตั้งชื่อว่าไอ้พอยต์แล้วกันนะ โบ ถ้าผมเอาตัว M ชี้ มันก็จะเสียเวลาใช่ไหม ใช่ผมขอเรียกมันว่า power กันนะไอ้ข้างล่างเนี่ย ที่ผมอยู่200 ล้านเนี่ย เหลือ150 ล้านแล้ว เปิดมาแล้วก็ได้ uncommon เลย 35% ไม่เอาอะ ทำไมมันต้องเกิดมาเป็นคนโชคร้ายอย่างนี้ด้วย โคตรอยากไล่เลย โอเคดีซี่เหมือนเดิม ทำไมไม่คิด ท้องอากาศอันนี้ นายคิดว่าพัดลมมันแรงไหม พัดลมเต็มเลย กลางสุดท้าย เหลือ 6,000 เลยเจ้าบอ ได้อย่างเดียวคือแรง 1,300 เฮ้ย เอาพวกนี้มากกว่านี้ กดรวมร่างทั้งหมดไปเลย มันกดรวมร่างทั้งหมดไม่ได้ มันค้างเหรอ ผมขอใช้นี้แล้วกันนะ ผมขอลบ ไอ้นี่มัน sell ยังไงเนี่ย sell โอเค sell ไปเลยครับ sell ได้เงินด้วยเหรอ อ๋อเราจะได้ไอ้ถ้วยนั้นด้วย ลบไปเร็ว30เลยนี่ เร็วอัพแล้วก็ มันยากจังวะ เราลบไม่ได้ เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรเนี่ย เรากำลังใช้อันนี้อยู่นะ โอเคมันจะไม่เสียเวลา อยู่ร้าน7แล้ว เนี่ย ไอออโต้ผมลงใช้มันก็ยังใช้ไม่ได้อะ ไม่รู้ทำไมโอเคง่ายๆ ตรงนี้ง่ายๆ5 ล้านแล้วแป๊บเดียว5 ล้านแล้ว เป็นเพราะไอ้พลังนี้จริงๆมาลองจับปลาหมึกนี่ได้ ไม่ใช่มัน เลขข้างล่างดิฟูดเลขคำว่าฟูดครับ145 บี เล่นกี่ชาติกี่ปีมันจะไปถึงวะ5 ชาติได้มั้ง8 ล้านยังสู้กับปลาหมึกไม่ได้คิดดูฉันขอตัวไปทำก่อน ผมมีเรื่องที่ต้องปรึกษาท่านผู้ชมครับ ผมก็เลยไปโหลดเครื่องคิดเลขอันนี้มานะครับ อ่านคอมเมนต์นี้โอเคอ่านที่ได้อ่านที่ พอผมพิมพ์คำว่าเครื่องคิดเลขผมก็เห็นอันนี้อันแรกเลย ผมมีข้อแย้งครับ ซาแดงเม็ดไปนะ9กับคูณ9เท่ากับเท่าไหร่วะ81ก็ เราต้องใช้พลังถึง81 ล้านนะครับ ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับ มันเป็นแมวที่น่ารักมาก เราต้องใช้พลังถึง9 ล้านนะ มันใช้พลังถึง81 ล้านถึงก็จะ จัดการเจ้านู้นได้อย่างง่ายๆให้ได้ ง่ายได้เจ้าปลาหมึก เจ้าปลาหมึกใช่ไหมไอ้สีฟ้าที่ดูดอะไรก็ไม่รู้ ดูดสายฟ้าไม่ใช่มันดูดสายฟ้า มา ลองเป็นไอตัวนี้เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือกดเข้าแมปธรรมดามันเพื่ออะไรวะ เพิ่มเติมคือฟู้ดเยอะขึ้นครับ 25B แล้วตอนนี้ มันมีคนมาแย่งอ่ะ เปิดต่อก็ได้มีอยู่100เดี๋ยวผมก็ไปตั้งก็ได้ เดี๋ยวผมยังไม่สอนนะ ก็มิติ หรือรีวิวหรือรีเจนหรืออันจะตั้ง ประตูปาตุบี อ๋อไปเล่นไหม จอย ทีนี้ต้องอยู่คนเดียวนะ กระป๊อปปั๊บปีปั๊บปีป๊อปปีปั๊บปีป๊อปปีปั๊บ โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีวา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 เก็บพวกกีพวกนี้พวก เพลงของเส้นปลายเพลงที่สองนะครับเพลงรอด เออเอออาเอออาไอเออาตะปีตะปีตะปะตะไปตื้อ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  เพลงที่สาม ของเส้นปลาย มันอาจจะช้าหน่อยนะ พวกนี้จัว เริ่มกับหัวกับหางแล้ว ไป ถึงผมจะบอกอะไรที่ผมดีใจมากผมสามารถกดใช้นี่แหละ เอากดใช้ไม่ได้แล้วอะทำไมอะ อ๋อหรือว่าเรา ไปอยู่ใกล้ๆเหยื่อก่อน เสียงใครวะ เสียงอะไรอะ เสียงใครตีกัน ตรงนี้ก็มีมาตรงนี้เนี่ย แล้วมันจะตกไปหมดเลย ง่ายมาก วิธีจัดการปลาหมึก ง่ายมากง่ายมาก ฉันขอตัวฟาร์มอีกแป๊บนึงนะครับ นี่ผมแค่ฟาร์มแค่แป๊บเดียวมันก็อีโวได้แล้ว ผมฟาร์มด้วยใช้วิธี auto โอเค ฉลามหัวแมน ฉลามหัวค้อนนะครับ การนี้มันใช้ DNA 10 มี power อยู่ 40 ล้าน ถึงก็เป็นอันนี้ ได้ เราก็ไม่ต้องลุ้นเราตัดเหมือนเดิม ผมไม่ใช่ผมละ ใช้เวลาเล่นอยู่2 ชั่วโมงนะ กว่าจะได้เป็นอันนี้คือยากมาก บางที่ผมก็ใช้ auto เล่นนะ เอาแต่ ได้เวลาทำอะไรกันมาแล้ว งั้นก็คลิปหน้านะ